โอเคมาคุณผู้ชมมาเรามาต่อกันในเกม BlackBook ในตอนนี้เราก็จะได้ไปช่วยวิญญาณของหญิงสาว ตนนั้นสักที ก็วันนี้ดูท่าจะได้เดินเยอะว่ะ ไปนู่นไปนี่ไปนั่นน่าจะมีโค้งข่ายเดินต่ออีกสักหน่อย ไปเยอะแน่ โอเค แมวทำไมได้เนี่ยพอชกาโล5เหรอ ไม่แย่มั้ง เดี๋ยวนี้คนเลยไปดีกว่าปะน่าจะเป็นเรื่องของเขาต้องพาไป โอโกอิสบาร์ ซื้อของปะ ใช่ไหม
Near a small forest creek, you find a grassy meadow. Among other vegetation, you see one beautiful flower. It's blood red and bright even in the moonlight.
อดัมเพจโอ เค
You take the herb and get ready to go on your way.
เอาเติมของดีก่อน โอลอฟกรุ๊ปโกรฟนะ
While passing a small birch grove, you notice the golden flowers of the tirlich herb.
ของดีเหรอ
You take the herb and get ready to go on your way.
เทอร์ลิช เฮิร์บ ออเดอร์อาร์ติคูเลซี่ โอ้ยแจกของดีว่ะ อูรูซากาแบ็กวอเตอร์ มันก็ การเดินทางคล้ายๆเดิมมั้งมันก็ทางเดินเดิมอ่ะอาจจะมี ข้างทางนิดหน่อย
You notice deep humanoid tracks. It's unclear whether they were left during rain or if someone heavy walked here recently. Still, you feel some uneasiness when you get closer.
ทำไมเจอร่องรอยอะไรมีทั้งไปสำรวจแล้วก็ลบคำสาปแสดงว่าเป็นคำสาปเหรอวะเราไปดูดิ
You come closer and study the tracks.
ทำไมอ่ะ
All of a sudden, one of the tracks erupts into a
เอา สู้ว่ะ โถ่ตามมา tracker มันล่อเรามานี่เอง โอ้ยเลือดหกเบาๆว่ะ ตี5ทุกตัวโห แค่ตีทุกตัวก็ตายแล้วเนี่ย เวลเวิร์ส1ตีก็ตายแล้ว ตีเอา20โอ้กอด แรงนะ5 5โคตรง่ายเลย เอาอันนี้แล้วกัน
With the demons gone, the blue light of the track.
โอเคนึกว่ามีอะไร มิเคลคอสโรด ไปสิ มีทางไหนไป ไปได้หมด
It's lonely and scary on the road at night.
ในตอนเริ่มเกมไหมนี่หว่า
Around you is an unfriendly silence.
ไม่มีอะไรนี่หว่า แล้วให้มาทำไม รถอินโบเนฟกรุ๊ป มา มันจะเป็น option รอง ไม่ใช่ option รองดิ เป็นภารกิจ รอง
You hear the sound of wheels tearing through the silence of the sleeping road like a knife. Ahead, you see the silhouette of a wagon moving in your direction.
เจอเกวียนเหรอ
The cart is filled with freshly cut ears of grain.
Cut ear เป็นหูถูกฉีกถูกตัดเหรอ อะไรวะ ผมก็จะถูกว่าอะไรวะเนี่ย ทักทายสิ
You shout your greetings, and the wagon stops nearby.
ทำไมอ่ะ
I wish you a good harvest.
มีอะไร
We thank you kindly.
ขอบคุณนะที่ชม
Where are you taking this bread?
เอาขนมปังไป ไหน
Not very far, you might say.
ไม่ ไกลหรอก
You'll be there soon enough.
ทำไมไม่บอกวะ
Don't avoid the question.
อย่าเรียกคำถามสิ
Where's this place?
ที่นี่คือที่ไหน ฮะที่จะเอาไปเนี่ย
A bit to the south. It's quite a bit warmer down there than in your Cherdyn.
ทางเหนือไง อีกไม่ไกล น่าจะเกินเชอร์ดินไปหน่อย ต้องขยี้ว่ะ รู้สึกไม่ชอบมาพากลว่ะ
Stop beating around the bush. Where are you taking your bread?
จะเอาขนมปังไปไหน
Aye, it's a long story.
เรื่องมัน ยาวเจอกันนะ
See you soon, witch.
นั่น
Giddy up!
มึงตัด
In the blink of an eye, the cart driver strikes the reins and is soon lost in the darkness of the night.
จบไปเหรอ ไม่ใช่แน่ อะไรวะ มันก็ไปเลยเหรอ มันไม่ใช่ดิแปลกๆว่ะ
You shrug. Time to go.
มันแปลกอะทำไมอะมันแปลกเกิน รถวิวกอด โคตรแปลกเลย มันเร่งมากเลย มันไม่ตอบคำถามเลยอะ
Amidst the branches, you notice a glint of the demon's eyes.
อะไร วะ
It seems that the Chorts are waiting to ambush some unwitting passerby.
เจอปีศาจก็สู้ดิ
You draw a circle and aim your...
ก็สู้ ก็สู้ เลือด10เลือด10อะไรวะ summon อ๋อ แค่ summon ไม่ใช่น่ากลัวอะไร ตีสอง ตีหนึ่ง ตีสามทุกตัวอยู่แล้ว โอเค ช่วยตีหน่อย จบเลยปะเรียบร้อย งดงาม โอเค Peddler in Yesova Village โอเค
A motley swarm of peddlers has created a small fair by the village.
โอ้ร้านว่ะ
Some
ยาเราไม่จำเป็นวะเราไม่ค่อยได้ใช้เนี่ย
You're not what we consider an average girl.
ถึง ใช้ก็ไม่ใช้ไม่เยอะ เรามีของดีอยู่แล้วอะอดัมเฮดก็เยอะแล้วอะเรื่องอื่นไม่จำเป็นเลย พวกหนังสือเป็นเวทมนต์ไม่ต้อง เรามีของดีอยู่แล้ว
Low prices, buy some herbs and other goods.
ซื้อของติดตัว พอ ไหนดูที่มีอะไรใหม่ไหมเนี่ย Magic Herb Red เพิ่ม1ตอน Battle เริ่ม ก็ไม่แย่แต่เพิ่มน้อยไปหน่อย เราขายได้ดีกว่า Player เราไม่จำเป็นปะ เพย์อยู่นะ เพย์เอ้ยเดี๋ยวเราเผลอกดซื้อป่าวะ ตอนแรกเผลอไว้กดแล้วมันก็ไปไปมา เวรกรรมแล้วโหลดใหม่เลย ตังหายไหมเนี่ย โหลดวิวก่อนเอามาโอ้เวรกรรม เพราะเหมือนว่าราคาซื้อราคา
Amidst the branches, you notice a glint of the demon's eyes.
ขายอะไม่เหมือนกันเว้ย
It seems
เอาออกแล้วป่ะ โอเคเออไม่ต้องสู้ก็ได้ แต่มันได้ค่า XP 150กับเงิน7ใช่ป่ะ ไม่จะเป็นไรไม่เป็นไร เพราะว่าราคาซื้อราคาขายของอะมันไม่เท่ากันเว้ย แล้วผมเผลอไปกด
A motley swarm of peddlers has created.
แล้วนี่ยังไม่คิดดีๆก่อน เวรกรรมแท้ ชีวิต
Buy and you'll be as healthy.
ของเหมือนเดิมไหมเนี่ย ไม่เหมือนเดิมว่ะ เวรกรรมจริงๆแล้วมันรีแล้วเนี่ย <laughs> Flint เหรอ แต่หน้าทำ damage 1มากขึ้นเมื่อเรามีเลือดต่ำกว่า 50% ก็ไม่แย่ โอไนฟ์ตี1ทุกตัว ล็อก firm 3 curse 1อะไรดีวะ อุ้ยอันนี้เรามีอยู่แล้วอะ keep player 1 10% อะไรวะ มีโอกาส 10% ที่ status อ๋อ ไอพวกสถานะที่เราใส่ไปกับศัตรูอ่ะ มันจะอยู่เพิ่มขึ้นอีก turn หนึ่ง 10% เหรอ มันน้อยอ่ะ 10% นะเราน้อยไปว่ะ เดี๋ยวขายของดีกว่าอ่ะขายก็ขายอ่ะ มันขาย100แต่ผมกลับซื้อ180มันเกินไปปะวะ เออเนี่ยมันต้องอย่าเพิ่งคิดอะไรเยอะแยะตั้งใจเย็นๆก่อน ยังไม่มีน่าสนใจว่ะ มันไม่มีอะไรว้าวๆเลยแบบดีๆอ่ะ งั้นก็ยัง มันรีอ่ะ ของมันรีหมดเลยอ่ะ อย่างเศร้าอ่ะ ไปต่อเลยโคยชอฟาร์มสเตท ฟาร์มเหรอ ไปดูดิ
It seems someone was expecting you.
ใครรอเรา อยู่
Someone appears to have cursed the peasant's cow, and it stopped giving milk.
ได้ตังค์5ว่ะเอ้า
You
ดีเฉย มีคนดีว่ะ โอบัญญา มาแล้วว่าเรื่องของเรา มันต้องจบตรงนี้ จบที่นี่ที่เดียว
The door to the abandoned banya opens with a shrill creak.
มาแล้วว่ะ ประตูเปิดแล้วเหรอ
After that, the old building is silent. Wait, you start with the usual summoning Zagovor.
โอเค มาเข้าเรื่องเลย
We brought the things we promised. Soon you'll be free.
เราต้องสัญญาแล้ว เรามีของ แล้ว เธอมีอิสระนะ
The girl tries to say something,
เหมือนเขาจะพูดอะไรบางอย่าง
but an unintelligible whisper is all that escapes her lips.
แต่เหมือนมี ความเงียบออกมาแทน
Her entire figure seems tinged with smoke.
มีกลิ่นควันเหรอ
What's going on? We can't understand you.
เกิดอะไร ขึ้นอ่ะเราไม่เข้าใจ เธออ่ะ
The girl covers her mouth. Her figure screams despair.
ทำไมปิดปากเอาไว้ มีอะไรอ่ะ
Tears drip from her empty eye sockets.
น้ำตา ไหลออกมา จากดวงตา ที่ว่างเปล่า
You whisper an old Zagovor, and you finally understand what she's saying.
ทำไมอ่ะ
Her voice
เราอยากเข้าใจเหรอ
calls to you, as if from far away.
เหมือนเขา เรียกเรา แต่มันห่างไกลมากเหลือเกิน
The one called Banik dwells in darkness.
คนที่เรียกหาบันนิก
She wouldn't let the accursed children go.
จะจมอยู่ในความมืด เขาไม่ปล่อยให้เด็กนั้นไปเด็ดขาด
The stove, the fire,
เตา ไฟ
the boiling water, the flayed skin.
น้ำเดือด
These are the keys to her domain.
มันคือ กุญแจสู่สถานที่ของเขา
I am the From the left,
อันที่3 จากซ้าย
and all that is colored with blood.
และมีสีของเลือด
Mind you,
อะไรวะ3จากซ้ายเลือดอะไร
that
The girl doesn't manage to finish the sentence.
ทำไมอะ มี puzzle เลยวะ
She is engulfed with flames and clouds of steam.
ทำไมอะ
The shelves fall over when a hole to the ethereal world opens like a maw.
3 จากซ้าย และมีสีเลือด อะไรอะ3จากซ้ายและมีสีเลือด อะไรวะเนี่ย เฮ้ย แล้วก็สเตน เปิดประตูมิติมา อะไรวะเนี่ย แล้วก็สเตนเปิดประตูมิติมาหาเฉยเลย
The entrance to the underground burns.
ไปดีวะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันเข้าเลย แล้วก็สเตนอัญเชิญ
The world flashes with blinding heat.
เรา โอ้ ที่ไหนวะเนี่ย
You're familiar with the feeling of passing between worlds.
โอ้โห
However, once again,
โอเค ที่ไหนวะเนี่ย ยาวไหม แต่รู้ว่าดูร้อนๆเลยไอนี่ไอแดงๆ อะไรอะไดเฮิร์บอาดัมเฮดแจกแล้ววะ ดอเมคานิซึมเหรอ กลไกเหรอ ดูไงวะ
What did the girl say again? The stove, the fire, the boiling water
เตาไฟน้ำ เดือด ผิวหนังเหรอ
are the keys to her
ดูจากตรงนี้ป่ะ ก็คือ น้ำ ไฟก่อนไอ้เตาว่าเตาก่อน ใช่ไหม อันนี้เตาว่า เตาไฟ ใช่ไหม อันนี้ว่า ยังไงวะ
What did the girl say? The stove, the fire, the boiling water, flaying the skin
เตาไฟน้ำ เดือด Flaying the skin ที่มันลอกผิวหนังเหรอ
are the keys to her domain.
ไอ้นะ เตา แล้วก็ไฟป่ะ อ๋อต้องตรงกลางป่ะ ใช่ไหม อันนี้เตา อันนี้ไฟ แล้วก็น้ำเดือด นี่ไง อ๋อจากตรงกลางก่อน หรือว่าข้างขอบก่อน มาแล้วว่ะ
You continue your journey into the domain of the Abdiricha.
เซฟไปช่วง
Nikolai tags along,
ๆ สู้เหรอ
constantly.
อ้าว เจอปีศาจก็สู้ อะไรวะเนี่ย เวสหนึ่งโอ้เบาๆนี่ เลือด7เลือด6ตัวอะไรไม่รู้อะแต่ว่าแป๊บเดียวก็เคลียร์แล้ว เวลเวิร์ดตีซะ ตีหนึ่งทุกตัว เบรส3ใส่ไป โอเค ประมาณนี้แหละ โอ้โห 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 แรงมาก เรียบร้อย เวส5เวส5ก็แรงๆนะ เอาแรงๆเลย
The defeated Chorts vanish into the thick.
โอเค ไปต่อ
One tight corridor leads to another.
เซฟไปช่วงๆ
The lower you go, the harder it is to breathe. Your path is lit only by burning.
นะ อุ้ยมาแล้วว่ะ อุ้ย
Who's sneaking around there in the dark?
มืดจังวะ ใครแอบเข้ามาในความมืดนะฮะ
We can smell you.
เราได้ กลิ่นเธอ
We can. We
เราได้กลิ่นเธอ
can. Rakes of life will clean you up.
เราจัดการเธอได้นะ
Get rid of stinking skin as well.
เราจะล้างผิวหนังของเธอให้สะอาด ชำระล้างเลย
Greetings to you, Bannik Hostess. Be so kind as to let us stay here down below.
สวัสดีแล้ว กัน
Hear us out, Bannik dear!
ฟังก่อนบันนิก
Invited ourselves, we did.
เชิญตัวเองมาเลยเหรอ
I am the mistress here.
ฉันคือ ผู้นำของที่นี่แกอย่ามาสั่งฉัน
Can't order me round, can you? Can you?
มันได้หรือ
What brings you here, down below?
มาทำไมข้างล่างเนี่ยฮะ มาคุยไง
Why do you steal Christian children?
ทำไมขโมยวิญญาณชาวคริสต์ล่ะ
Why don't you let them go?
ทำไม
Who steals children?
ใครขโมยเด็กนะ
Who steals children?
ใครขโมยเด็ก
These are my children.
พวกเขาก็เป็นลูกฉันทั้งนั้นแหละ
It's quiet here in the dark.
ที่นี่มันเงียบนะ มันมืดด้วย
It's quiet here.
มันอุ่นเพราะเตา
It's warm from the stove.
ไออุ่นจากเตา
We are doing just fine here without you living ones.
เราก็โอเคดี อยู่แล้วที่ไม่มีเจ้าไอ้พวกคนเป็น
What brings you here down below?
แกเรามาข้างล่างทำไม เรื่องวิญญาณผู้หญิงคนนั้น ไง
We came to ask for your daughter's hand. I have a young groom, you have a fine bride. Can we bring them together?
ฉันเป็นคนที่พร้อมจะแต่งงานกับ คนของคุณแล้ว
No! There's no bride here below!
เจ้าสาวเหรอไม่มีหรอกที่นี่อ่ะ
Only
ข้างล่างนี่มีแต่เถ้าธุลี
embers burn,
ไฟที่แผดเผา
warm old bones.
กระดูกที่ยังร้อนอยู่
Yeah? Who burned my arm then?
แล้วใครเผาแขนฉันล่ะ
Ember shaped like a hand?
เนี่ยเป็นรอยมืออย่างเงี้ยเนี่ยฮะ
Amar!
รอยเหรอ
Amar! A seal on the hand!
สัญญานี่พันธสัญญาที่มือ
You find it out. Figure it out.
คิดให้ออกสิ
Well, give us the girl. We know she's here.
พาตัวผู้ หญิงมา เรารู้ว่าเขาอยู่ที่นี่
All right.
ก็ได
Have it your way.
้ ตามใจแล้วกัน
We'll show you a bride.
เราจะพาคู่แต่งงานมาแล้วกัน
Not one, even not one. Choose the one that's yours.
เลือกคนที่ถูกซะสิ
You chose wrong.
ถ้าเลือก ผิด
You stay here.
ก็ต้องอยู่ที่นี่
Here to stay. I'll spin your hair on a rake,
ฉันจะเอาผมแกมาม้วน เล่นเลย
then take off your
แล้วฉีกกระชากหนังมาเล่นด้วยเหมือนกัน
skin.
เขาบอกว่า3จากซ้ายใช่ป่ะ third from left ก็คือฝั่งก็คือนี่
You chose,
เลือกแล้วสินะ
chose,
เลือกแล้วสินะ
chose. Guessed it. You got lucky.
เดาเหรอ โชคดี ไปมั่ง
Probably just lucky.
โชคดีเกินไปแล้วล่ะ
How are they lucky?
โชคดีได้ยังไง ทำไมล่ะ
We've chosen the bride.
เราเลือกแล้วนี่
Now let her go.
ถูกก็นี่
Give her back
ปล่อยเข้ามา ปล่อยเหรอ
our girl?
เด็กของเราอะนะ
No.
ไม่
Oh, no, no!
We can't let her go, can we?
แล้วปล่อยเขาไปไม่ได้นี่ใช่ไหมล่ะ
No, a bride needs a dowry, right? Yes, I'll give you the dowry.
ดาว รี่อ่ะ
I will.
ยังไม่จบอีกเหรอ
Choose the right
เลือกให้ถูก
one, and we'll let the girl go.
เขาบอ กว่า 3จากซ้ายใช่ไหมแล้วก็เลือดใช่ไหม
Choose the right one.
ต้องเป็นอันที่มีเลือดใช่ปะ อันที่มีเลือดนี่อันกลางนี่ไงไม่มีเลือดอยู่อ่ะอันนี้แหละ
You chose. You chose.
เลือกแล้วเหรอเลือกแล้วเหรอ
Oh, you guessed it.
เดาอีกแล้วได้ไง
But how?
ได้ยังไงอ่ะ ก็เขาบอกมา
The girl told
เด็กเขาบอกแกสินะ
you. You couldn't guess
แกคง เดาทางอื่นไม่ได้หรอกใช่ไหมล่ะ
any other way.
You promised to give us our bride if we guessed right.
ก็แกบอก แล้วว่าแกจะคือเจ้าสาวเราถ้าเธอถูกอ่ะ
You did, but you shouldn't have.
ก็แกไม่ควรจะตอบถูกก็ซ้ำนี่
Right? No, no.
บ้าเอ้ย
You won't leave here alive.
แกจะไม่อยู่ที่นี่เป็นๆแน่นอน จะสู้เหรอ
No, no.
ไม่ไม่
I'll flay your skin as a lesson.
ฉันจะฉีกกระชากผิวหนังแกเป็นบทเรียน มาแล้วว่ะไม่พอใจเพราะเขาบอก โหอะไรวะเนี่ย เชี่ย
You promised to give us the bride.
สนามประลองโคตรสวย บอกว่าให้ไหม
I will.
ก็บอกว่าจะให้ไง หลังจาก ที่ฉันฉีกกระชาก
Right after I take your skin.
ผิวหนังแกมาก่อน โหตัวอะไรวะเนี่ย สยอง เนี่ยอย่างนี้เท่อะแต่พอเป็นแบบลายเส้นวาดอะมันแบบน่ากลัวเลยว่ะ อันนี้สวยเว้ย โห ลานประลองโคตรสวยอะ แบบข้างหลังแบบเป็นไม้ที่กำลังหมุนๆอะ แดดส่องมาเป็นไอร้อนๆอย่างเงี้ย โคตรสวย75เหมือนเดิม hardcore อัญเชิญวิญญาณมา ไม่ใช่ปัญหา ตี 5อยู่แล้ว ยัด แค่นี้ก่อนแล้วกัน ใส่ไป
We've answered all of your riddles.
เรา ตอบคำใบ้แกหมดแล้วเอาผู้หญิงมาสิ
Give us the girl.
No, no!
ไม่ไม่
She's mine!
เด็กเป็นของฉัน
Mine! And now you're mine too.
แล้วเธอก็เป็นของฉันเหมือนกันจริงเหรอจ๊ะ จริงเหรอจ๊ะ ตี 3ยัดไป มา ช่วยหน่อยวอยัสก้า กดแล้วโอเค อันนี้ มินเนี่ยนเวส1ไม่ใช่ปัญหา เวลเวิร์แล้วกัน มันมีแต่โล่อะมันทำตีไม่ค่อยมีอะ โอ้ตี5 2รอบเหรอยังไงวะเนี่ยทำไมตี2รอบวะ ไม่รู้อะจำไม่ได้ เรียบร้อยมีเวส1ไม่เป็นไรเวส1มันเบาๆตีเสาทุกตัวเวส5ใส่ไปใส่ที่บอส พีตี้ไปแล้วก็โล่นิดหน่อยพอแล้ว วันนี้มันตีเหรอวะ ตี1 3ครั้ง ลบบัฟด้านบวก อะไรวะเนี่ย เวส ออกไป ซะ
Give us the bride and we'll leave.
เอาเจ้าสาวมาเราจะไป ไม่มีทาง เวส5ป่ะ ตี3แรงๆ เกเจอร์1ป่ะ โล่อีกสัก4แล้วกัน โอเค เอาย้ำๆ โอเค โอ้ยโล่หาย17แล้วเฟียสใส่ เบรส3ป่ะ เพิ่มเลือด2หน่อย เวลเวิร์ดแล้วกัน ใกล้ตายแล้ว16แล้ว มาว่ะ ขอตึงๆ เวสมึงเบาว่ะเหลือ8แล้ว Final Turn คิดว่า ตี5 2รอบ Backhand Plus โคตรดีตี5 2ตี10เลยเหรอโอ้โหนี่โคเลแม่งยังเก่งเลย เฟิร์ม1ว่ะ ตี2ทุกตัวยังไงก็ตายแล้ว ลาก่อนมึงไม่คืนเจ้าสาวมาให้กูมึงก็ต้องโดนแบบนี้ เรียบร้อยว่ะ ออฟเดริก้า เวส เพิ่มเวส3ตอนเริ่ม ใส่เขาหรือใส่เรา ใส่เรามั้งไม่น่าดีแล้ว <laughs> ไม่น่าดีแล้ว 1,000 XP 40 รูเบิล ดีอยู่ บ๊ายบาย เฮ้ย เขากลับมา
Quickly, we have to make it.
เร็วเข้า เราต้องออกไปได้
Did you bring what I asked you to?
เอาของที่ฉันขอมาไหม
Here is the belt and the cross.
อันนี้ผ้า แล้วก็กางเขน
And your name is?
แล้วชื่อเธอคืออเล็กซานดราจากนี้
<gasps> I can't believe it.
ไม่อยากเชื่อเลย
Am I free?
นี่ฉันปีศาจแล้วเหรอเนี่ย
Yes, the demons can't hurt you now.
ใช่ปีศาจ ไว้เธอไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
It's dangerous to stay here.
ที่นี่อันตรายนะ
The place is unclean, not to mention all the logs flying around.
ที่นี่มัน สกปรก มี ไม้ลอยเต็ม
Let's go to Ari's bar. We'll talk there.
กลับบ้านแล้วก่อนเดี๋ยวค่อยคุย
All right.
ได้ โอเค ปลอดภัยว่ะ เรียบร้อยว่ะ save ทุกคนปลอดภัย ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ใช่ไหม จริงป่ะ เดี๋ยวเราดูดิ
And the banitsa vanished, and here I am.
ไม่ใช่อยู่ตรงนี้สินะ
What a tale!
โอ้อะไรเนี่ย
Well, Kolya, you sure got lucky.
โอ้ขอ อนุญาตนายนี่โชคดีจริงอะนะ
Sure did find me a fine maiden, a pretty one.
นายนี่ได้ผู้ หญิงที่หน้าตา งดงามราวกับนางฟ้า
Huh?
Come on, old Yegor.
เอานายอีก ก็
Don't be like that.
อย่าพูดอย่างนั้น เลย
Ah, don't worry. I'm not trying to curse you or anything.
ฉันไม่จะได้ คำสาปใส่แกซะหน่อยนะ
I don't know what to do now.
ไม่รู้ทำไงต่อดีอะแต่คือเขาคือมันเป็นคำสัญญาที่ว่าต้องแต่งงานกันใช่ป่ะ อายุห่างกันเท่าไหร่วะเนี่ย เพราะว่านิโคเลก็อายุ30-40ป่ะ โอ้ก็แก่ประมาณนึงเลยอะโอเคแล้วป่ะหรือไง
So, Kolya, are you going to make good on your word?
เขาย่าจะทำตามสัญญาหรือเปล่า
I sure am.
ทำตามอยู่ แล้ว
I'm doing it all by the book, nice and proper.
ฉันจะทำตามทุกอย่างตามที่เขียนไว้ เลย
But where would the matchmakers go?
I remember the village
ฉันจะหมู่บ้าน
the Abdiriha stole me from.
ที่อับเด ริก้าขโมยฉันมาได้ หมู่บ้านนั้นนะ
I remember the minute you freed me.
ฉันจำทุก อย่างแล้วก็ถ้า คุณปลดปล่อยฉันมา
I lived in Pakcha.
เธอที่พอกชา
My relatives still live there.
ญาติฉันอยู่ที่ นั่น
Send the matchmakers there.
Matchmaker
Though I need to go there with Vasilisa first.
เดี๋ยวฉันต้องไปกับวาซิซ่า ก่อน
You'll find your Aspen demon there.
เธออาจจะเจอ Aspen Demon เหรอ
Remember I asked you to question the Abduriha about an Aspen demon?
Aspen Demon
She switched me with an aspen chort, it turns out.
มันเขาสลับกันกับฉัน เหรอ
This chort now lives with my family,
ไอปีศาจได้อยู่กับครอบครัวฉัน เหรอ
with my mother and father.
อยู่กับแม่กับพ่อ
That's where we'll go.
งั้นเราจะไปที่ นั่นกัน
That's the kind of demon I need.
ไอปีศาจจะ ต้องการ
Good, I remember the way.
ดีฉันจำทางได้ เอาเดินทางด้วยกันเหรอ ไปดิ
Let's go then.
ก็คือเราจะได้เดินทางไปที่หมู่บ้านของนี่ใช่ว่าพ็อกชาวิลเลจไปหาพ่อแม่ของอเล็กซานดราเป็นชื่อใหม่เนาะชื่อเก่าเราก็ไม่รู้แหละแต่เราตั้งชื่อว่าอเล็กซานดราแล้วก็คือจะกลับไปหาย่าไปหาครอบครัว ก็คือเหมือนมันเกิดการสลับตัวขึ้นนะระหว่างไอปีศาจ Aspen Demon ที่เราต้องการกับตัวเขา เราก็จะไปเอาตัว Aspen Demon คืนมา ก็น่าจะเข้มข้นพอต่อจากนี้มีอะไรอีกไหมเดี๋ยวดูเพิ่มเติมหน่อย ใครมาเยี่ยม เดี๋ยวเช็คนิดนึง
Hello to you, witch!
ว่าไงเจ้า แม่มด
The talk of the West is that you're a powerful knower, so I came to you.
อ๋อที่คุยกันนะ ฉันก็เลยมาหาเธอ
I brought some bread.
อุ้ย11เห รอ
It's stale.
ขอบคุณมาก
Essen Nigger.
Very well.
มี quest รองใช่ไหม optional task โอเค เดี๋ยว part หน้าค่อยมาต่อแล้วกัน เดี๋ยว part นี้เดี๋ยวพักไว้ได้ก่อน ไว้เจอกันใหม่แล้วกันในตอนหน้าแล้วกันใน Black Book ผมเมื่อ Rakutaei ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ สวัสดีครับผม